จุดตรวจสภ.เมืองบรบือ ป้ายชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจกับว่ามี เส้นที่มาจากพยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก ตรวจยังหัวหน้าเนี่ย ฮะ ตรวจยังจุดตรวจยังเนี่ย ฮะ จุดตรวจยัง แล้วผู้กองวะบ่ต้องหาดอก บ่บ่ บ่มันป้ายชื่อคือบ่มีสะดอกนะ ป้ายชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจกับบ่มี บ่ต้องถาม เขาไปปรับอยู่หม่องจุดตรวจบ่แม่นบ่ ป้ายมีอยู่แค่นี้ครับผู้ชม บ่บ่ถามดอก บ่จะหาว่าข่อยไปวุ่นวายอีก ข่อยเบิ่งป้ายบ่ยอมบ่มีสภ.เมืองบรบือนะ ป้ายชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจก็ไม่มี กล้อง ซี ซี ที วี ก็ไม่มี กล้อง body camera ก็ไม่มีหลายนายเลยหนึ่ง สองสาม ระเบียบ การตั้งจุดตรวจ จุดกวดขันวินัยจราจร องค์ประกอบมันมีอย่างเนี้ย ด้านตัวอย่างก็มีตอนนี้ก็ไม่มีกล้อง กล้อง body camera ก็ไม่มี แม่นวะ เนี่ย ถนนสองเลนนะสภ.เมืองบรบือ ป้ายมีอยู่แค่นี้ครับผู้ชมสภ.บรบือ กล้อง body camera นายนี้ไม่มีนายนู้นไม่มี เอาแล้วผู้บังคับบัญชา จะมีบทลงโทษกันอย่างไร ระเบียบคำสั่ง ก่อนจะออกมาปฏิบัติหน้าที่ ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบ่แม่นบ่
สวัสดีครับ
ครับผมกล้อง body camera คือบ่มี
มัดพังครับผมเดี๋ยวนี่พี่เดี๋ยว
ขอถามแน่ว่าเจ้าว่าเจ้า
อะไรครับเป็นยังครับ
ว่าถูกต้องตามกฎหมายบ่
ถูกครับผมครับ
ขอเบิ้งข้างหลังได้บ่
ได้ครับผม
แกเบิ้งได้บ่
ได้ครับผมเดี๋ยวเชิญนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญพี่ครับเชิญเชิญพี่มาพี่เลยครับมาพี่เลย
เอาขอเบิ้งขอเบิ้ง เออ บ่ค่อยเบิ้งป้ายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 เดี๋ยวเชิญพี่ครับเชิญพี่
ค่อย เบิ้งหยัง
พี่เชิญพี่พี่
ค่อยดิเบิ้งป้ายตรวจผู้เจ้าดิแม่
อ่าไปพูดนั่นนะคุยกับเจ้านายผมเลยนั่นน่ะ
ไป บ่ไปหยัง ค่อยเบิ้ง <laughs> บังระเบียบการตั้งจุดตรวจผู้เจ้าพี่แม่
พี่ไปพูดขาดขาดให้จะง่ายเลยดิ
บ่อยู่ข้างหน้าถนนเนาะ บ่ให้ข่อยบ่คุยดอก <laughs> ข่อยบ่คุยดอกข่อยเบิ้ง ว่าระเบียบการตั้งจุดตรวจของผู้เจ้ามันบ่ถูกต้องอ่ะ กล้อง ซี ซี ที วี ก็บ่มี เห็นบ่เนี่ย ลอยกล้อง body camera ก็บ่มีตั้งหลายนาย ฮะ
มีอะไรลูกพี่มีอะไร
ป่าผมไม่ผมสงสัยไงผมผ่านมาเห็นว่า
ครับ
การตั้งจุดตรวจและป้ายชื่อผู้คุมจุดตรวจทำไมไม่มีนะ
มัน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 ไม่ใช่เป็นนั่นนะมันแค่
ครับ
มันเฉยผมตั้งนี่มีมีมีไม่มีไม่เกี่ยว
ไม่กี่ไม่เกี่ยวเนาะ
ครับ
นี่ท่าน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 ผู้กองบอกว่ามีไม่มีไม่เกี่ยวเนาะ
ครับ ครับมันก็มันก็จุดตรวจ
ครับ
จุดตรวจมีบีบให้รถเข้า
อืม
นะครับ เราก็ทำตามหน้าที่
แล้วเราระเบียบคำสั่งระเบียบคำสั่งในการตั้งจุดตรวจ
ถ้า ถ้าไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้ายังติดใจเลยก็พบพบพบพุ่มกับผมได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
ไม่เป็นไรผมผ่านมาผมเห็นผมสงสัยไง
เออ ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพบ
ผมสงสัยผมเลยลงมาถามไง
เออเออ
ว่าตามระเบียบ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ระเบียบคำสั่งเนี่ย
เออ
ของผู้บังคับบัญชาของท่านผบตรในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรเนี่ยก่อนที่เข้าด่านตรวจต้องมีป้ายแจ้งเตือนก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็ก็มีต้องกล้อง
ครับ
body camera
ครับ
กล้องตัวอย่างเขาก็มีให้เห็นเลย
อ่ามี
แล้วทีนี้ ผู้ปฏิบัติเนี่ย
อืม
ต้องติดกล้อง body camera ทุกนาย
อ่ามัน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 ผิดกฎหมายไหม
แล้วท่านจะว่าไง ฮะ
มันผิดกฎหมายไหม
แล้วท่านว่ามันผิดกฎหมายไหมล่ะ
อ่ามันไม่ผิดกฎหมายมันเป็นระเบียบเฉยๆนะครับ
อันนี้ท่านเป็นพูดบอกว่าเป็นระเบียบเนาะ
อ่ามันเป็นระเบียบมันไม่ได้ผิดกฎหมาย
อ่านี่กำลังพูดออกสื่อนะ
ก็ไม่เป็นไรคุณถ้าเป็นมันเป็นไรถ้าคุณ
ครับ ได้
ทำถูกต้องก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็เป็นหลักฐานอยู่ในนั้นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
นะโอเคนะ
ครับท่านครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
ครับ
ผมสงสัยมาเลยขอมาดูครับ
ไม่เป็นไรคุยคุยได้ถามได้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าครับ
ครับครับครับ อันนี้เป็นเขตอ่าบรบือนะท่านเนาะ
แต่แต่ ครับ อยากรบกวนการทำงานแค่นั้นเอง
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่เป็นไร
บ่ไปยังครับบ่ไปยังผมผ่านมาเห็นผมผมเลยมาถามมาซื้อ ผู้ผู้ผู้กองไปเลยอ่ะบ่ไปยัง ทำงานไปเลยบ่บ่เดี๋ยวสิหาว่าผมเป็นนู่นนี่นั่นผมเอา เพราะผมผมมาเห็นผมก็ลงมาเบิงนำเสนอให้พี่น้องประชาชนผู้ตัดสินครับ นี่ฮะสภ.บรบือนะฮะ กล้อง body camera หลายนายไม่มี ท่านบอกว่าไม่จำเป็นนะระเบียบคำสั่งต่างๆนะอ่าท่านผบตรดูด้วยนะสภ.เมืองบรบือนะครับ ป้ายมีอยู่แค่นี้นะครับ ชื่อผู้คุมจุดตรวจจริงๆมันต้องแสดงเพื่อพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียน สงสัยนะครับว่ามันไม่โปร่งใสยังไงอะไรประมาณนี้มันต้องร้องเรียนโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ เนี่ย แต่สภ.เมืองบรบือเราก็มีป้ายมีอยู่แค่นี้นะ ตามที่เห็นนี่นะไม่ได้มากล่าวหาทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ ผมผ่านมาไปเห็นผมก็เลยลงนำเสนอให้ดู พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับ เป็น น่าจะเป็นจุดตรวจ กวดขันวินัยจราจรคำพูดของท่านผู้กอง ก็อยู่ในไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวถ้าหากว่าทีมงานทีมกฎหมายอยากจะ ดำเนินคดีหรือว่าร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวโทษก็ตามคลิปนี้เลยนะฮะ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วแต่เนี่ยก่อนจะเข้าด่านต้องมีป้ายแจ้งเตือนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรระเบียบคำสั่ง ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะฮะ คำสั่งของท่านผบตร และอีกอย่างหนึ่งกล้อง body camera ถ้าไม่มีเนี่ยเขาบอกว่าห้ามปฏิบัติหน้าที่ ถือว่าไม่โปร่งใสนะนี่เป็นคำสั่งของท่านผบตรนะ เนี่ยครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับคุณผู้ชมนะ ยังไงคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ ผมผ่านมาผมเห็นผมก็เลยสงสัยนะเพราะว่าป้ายมีอยู่แค่นี้นะ ตามนี้เลยนะ แล้วคำพูดคำอธิบายของท่านผู้กองก็มีอยู่ในไลฟ์สดนี้ผมไม่ต้องอธิบายขยายความเพิ่มนะก็ประมาณนี้นะ มีหลายนายที่ไม่มี กล้อง body camera เนี่ย เป็นของสภ.บรบือตามนี้เลยผมมีอย่างครับ ผมผมมานำเสนอให้เพราะว่าอันการตั้งจุดตรวจของพวกเจ้าเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะ บอกผมเฝ้าผมจะไปซื้อของต่อ ผมผ่านมาเห็นพอดี เดี๋ยวมันที่เขากล้องนะท่าน body กล้อง body camera ของท่านก็บ่มีอีก <laughs> เนี่ยท่านจะต้องติดกล้องน้ำนะ
นี่ครับ
การตั้ง
แต่ว่ามัน
การออกจุดตรงจุดตรวจมันที่มันที่อ้างไว้เด้
นี่ทุกคน
แสดงว่าแสดงว่าท่านผู้กอง บ่บ่เข้าใจในคำสั่งของท่านผบตรได้เนี่ย การออกมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด
มีมีอยู่มีอยู่
นะ
มีอยู่
มีอยู่มันเสียบ่
มันกับ
แน่ท่านแล้วแต่ผมมันแผ่นกองไว้มันดีถือผู้กอง
เขามีกล้องทั้งมีกล้องส่วนตัวมีกล้องถ่ายคลิป
อืม เออเอาตามนี้เนาะ
มีกล้องส่วนตัวด้วย
ครับอันนี้เป็นเป็นจุดตรวจยังครับท่านผู้กองเอาถามก่อน
ตรวจ กวดขันวินัยจราจร
กวดขันวินัยจราจร
ครับ
อันนี้สภ.เมืองบริเวณเขาตั้งตั้งสมือบ่นี่
ก็คือเขตรับผิดชอบแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่เขาติดครับ
แล้วแต่บ่ บ่ มีมีปรับตรงนี้นะบ่ครับ
ก็คือเป็นการบริการครับบริการ
เป็นการบริการ ที่จริงการออกไปสร้างด้วยรุ่นใหม่เนี่ยระบบ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันต้องเอ่อ พี ที เอ็ม พูดไปเนาะ
มีระบบพี
มันต้อง
ดี เอ็ม อยู่นี่นะ
มันต้องมีใบแนบแจ้งสิทธิ์ให้ประชาชนก่อนเด้แม่นบ่
มีมีมีครบถ้วน
แล้วแบบว่า ให้แบบว่าเพิ่นสิไปปรับหม่องไหนก็ได้จังซี่นะ
ได้ได้ใช่ใช่ครับ
อืมบ่บ่จำเป็นต้องปรับหม่องนี้
ได้ใช่
แล้วมีการว่ากล่าวตักเตือนบ่ครับบัดนี้
ก็ได้ครับมามามาฝากตักเตือนได้
บ่ อืมอันอันถามหลักๆเนี่ยเฮาตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ก็ ก็ตั้ง ไม่เกินสองชั่วโมงไม่เกิน
อืม เราเราผมถามในว่าระเบียบคำสั่งเปลี่ยนคือบ่มีป้ายผู้ป้ายชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจเอามาตั้งให้พี่น้องประชาชนเขาเห็น
ก็ช่วงนี้ก็ช่วงนี้เป็นเป็นเอ่อผู้บัญชากำลัง กำลังโยกย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายเนาะ
กำลังกำลังเปลี่ยนถ่ายกำลังโยกย้าย
ใช่
อืม แล้วบัดนี้อันเจ้าหน้าที่แต่ละนายเพิ่นคือบ่ติดกล้องแต่ละคนนี่ถ้าเกิดว่า
กล้อง กล้องเขามีส่วนตัวด้วยอะไรด้วยครับครับ
มีกล้องส่วนตัว ถ้าสมมุติว่า
ไม่เป็นไรเขาก็มีกล้องส่วนตัวเขา
อืมมีกล้องส่วนตัวเนาะท่านผู้กองบอกว่ามีกล้องส่วนตัว แล้วสมมติว่าถ้าหากว่าประชาชนเขาสงสัยอยากจะขอเบิ่งกล้องหรือว่าได้รับใบสั่งเนี่ยไปรับความเป็นธรรมถ้าหากเขาว่าอยากไปเสียค่าปรับที่ส่งที่ศาลเนี่ยได้เสียหลักฐานให้ไปยืนยันเขา
อ๋อมีครับมีรูปรูปภาพอยู่ครับมีถ้าหากว่า
ถ้าบ่มีกล้อง
อ่าถ้าใครต้องการที่จะ
อันนี้ผมคุยกับท่านผู้กองเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ บ่ได้มาอย่างอย่างอื่นคือว่าผมสงสัยผมเห็นตามหลักที่
ถ้าใครต้องการที่จะรับใบสั่งก็จะมีตามอ่า
ครับ
พรบปรับเป็นวินัยเนาะ
ครับผม
เรามันมีการ
คือคือคือตามที่ผมเห็นมาหลายๆด่านเนี่ยส่วนมากมันที่มีนะบอกว่ามีมีป้ายชื่อผู้คุมจุดตรวจแล้วก็มีชื่อผู้บังคับการผู้กันที่ว่าสามารถมีเบอร์โทรเบอร์โทรติดอยู่เรียบร้อยอย่างนี้นะแต่ว่าอันของเฮานี่ผมมาไม่เห็นพอดีบังเอิญผมผ่านมาผมสงสัยผมก็เลยลงมาถาม มันมีป้ายมันบ่ครบนะองค์ประกอบในการตั้งด่านตั้งจุดตรวจจุดอย่างมันต้องให้มันชัดนะ
มีครับทุกครั้งมีครับวันนี้ก็
ครับ
ช่วง ท่านผู้บังคับบัญชาก็เปลี่ยนเปลี่ยนผู้บังคับ
อืมช่วงนี้เป็นช่วงโยกย้ายเนาะ
คืออะไร
ก็ตามนี้เนาะท่านผู้กองเนาะ ครับผมกับผมมีอย่างเนาะ ครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลไม่ใช่ไกลนะท่านครับผม ก็ตามที่ท่านผู้กองให้ข้อมูลนะครับผู้ชมนะตามนี้นะสภ.เมืองบรบือเรานะตามนี้ เอาตามป้ายนี้นะเราไม่ได้มาใส่ร้ายป้ายสีทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ คือผมสงสัยเหมือนกันกับพี่น้องประชาชนนั่นแหละผ่านมาพบเห็นนะก็เลยลองนำเสนอให้พี่น้องประชาชนผู้ตัดสินเอานะครับนะถูกผิดก็ตามนี้นะตามป้ายที่ผมผ่านมาพบเห็นก็มีอยู่แค่นี้จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรตามที่ท่านผู้กองให้ข้อมูลไว้นะ ก่อนเข้าจุดตรวจจุดตรวจก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ